เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผม Chin ซิไม่ถูก ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ที่เราฆ่าบอสสำเร็จนะฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย นี่ผมฆ่าบอสอีกรอบ บ้าหรือไงเนี่ย ทำไมมีเสียงบอสอ่ะ บอส ทำไมมีเพลงของบอสออกมา ว้าวเจ๋ ไปห้องอื่นแต่มันอาจจะไม่มีเสียงบอส โอเค หายไปละ อยู่ที่ อยากรู้ว่าฆ่ามาได้ไหม โอ๊ย ฆ่าไม่ได้จริงๆอ่ะ แค่อยากรู้ว่าฆ่าได้ไหม โอเคฆ่าไม่ได้ เปิดประตูไปเถอะผมไม่ใช้มันหรอก เลี้ยวซ้ายสอง เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปเอาเลือดที่ห้องสุดท้ายนะฮะ ไม่ใช่ห้องสุดท้ายสิ จะกระเถอะ แล้วก็ ซ้ายสองลงล่าง ห้องนกเหรอ ผมไปอีกก็ได้ ผมไม่เคห้องนก ซ้ายสองลงล่างแล้วขวา เอาซ้ายหนึ่ง <coughs> ซ้ายหนึ่งไม่ซ้ายสอง ซ้าย พยายามจะไปเคลียร์ เออผมจะตาย ผมฉลาดพอนะ บิ๊กเบน แล้วก็ไปขวา ขวา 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 จึ๊บ บูอีกห้องนี้ จับใจ อื้อ แตก อุ้ยไอหมาย โอ้ย โอเค ได้ได้ได้อีกหนึ่ง ฟับ เฮ้ย ผมจะไม่อยู่ใกล้มัน ผมจะเทแข็งมันแล้วก็ฟัน อุ๊ย เทแข็งแล้วก็ฟัน ความคิดที่ดีสุดๆจึ๊บ เอา ไปไปนะ ตาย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 ไอ้หมา เดี๋ยวขอไปจัดการกับหมาก่อนแม่หน่อย เอาล่ะรู้สึกดีขึ้น เอาล่ะเอาล่ะไอ้ หมาบ้านนี้มันเป็นไรวะ กระโดดงับใครอ่ะหนูน้อย จัดการอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วก็ อันนี้ เจ้าโบย แต่ว่าผมก็มีสิ่งเฮ้ยแต่ผมโจมตีมันไม่ได้ อย่างนี้ เช็คแข็งหมดอะไม่สน ขอจัดการในหนูบ้านี่ หนูบ้าเลือด อ้าย ปัญหาแช่แข็งพอดี เอาเลย แค่นี้ก็ตาย เฮ้ย แต่สู้แบบเดียวถามว่าไอ้ ตาย ผมไม่เอาเลือดมาให้ด้วย ครับดี ดีโอ้ สามตัว เอาทีตัวทีตัว อุ้ยเหี้ยหกทีตาย เฮ้ยหกทีถึงจะตายด้วยนะ บางทีอาจจะห้าหรือหรือสี่ไม่ก็เจ็ด แต่นี่ผมใช้สูตรที่แช่แข็งไว้ก่อนเลยเฮ้ย ตาย ได้แล้วเลือด หัวใจ ฟ้ามแค่นี้ก็เต็มหลอดแล้ว แล้วเราก็จะไปห้องนั้นกัน แค่นี้เราก็จะเจอบอสแล้ว เย้ <coughs> มา แช่แข็ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยแมงมุม คือ อย่างน้อยมันก็ไม่อัปลักษณ์เหมือนในชีวิตจริงแล้วกันอะ ยังไงเผา โอ้หลบได้ ไม่ว่าเดี๋ยวเถอะ อ้าว ไม่รู้ว่าแช่แข็งวะ แช่แข็งก็ได้ เอ้าเฮ้ยมันวางให้แบบเผาได้ด้วย ตอนนี้ผมเผามันยังไงอะ อ้าวแช่แข็ง เผา เฮ้ยใช่ว่ะใช่อ่ะ ครับ แล้วก็ไปยืน โอเคเป็นการสู้ที่ง่ายจริงๆ ใช่ เผา เชื่อมแล้วก็ไปฟัน ฟัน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 ไม่ได้ เฮ้ย อ๋อไปเหยียบตรงนั้นเลย จะพัง ขึ้นเรื่องเลย ตายอะ ยังไม่ตาย ตายแล้วแหละ หนีได้อีก เอา จบเร็วนี่คือจบเร็ว ทำไมดูจังวะ มา โอเคโอเคเข้าอีกห้องมา ชิบ แบบก็ดูโอ้ อะไรอ่ะบอสใหญ่เหรอถือดาบรอเลย เฮ้ย ไอแมงมุมนั่น กลับมามันจะไปเฮ้ยเฮ้ย มันจะทำอะไร โอ้โห ขยักขยง แล้วก็ทำตรงไหนก่อน ทำตรงนี้ก่อนแล้วกัน คิดอุ๊อะไรอ่ะ หนวดปลาหมึก ใครเกลียดหนวดหมึกขอโทษด้วย จึ๊บสีเหลือง น่าจะเป็นตัวท็อปของพระเอก พระเอกของตัวท็อป นี่เอาแล้วมีสีฟ้าอ่า โก กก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  อ่า แล้วสีเดี่ยว ถ้าสีแดงอ๋อใช่ ใช่ ก็นี่โคตรง่ายเลยนี่ว่ะ เฮ้ยขนาดเด็กอนุบาลยังทำได้อะเชื่อผมดิ โอ้ แล้วก็เอาอันนี้มาเชื่อมกับอันนี้ อ่าแล้วก็เอาอันนี้ มาเชื่อมกับ เชื่อมเอ้า มันตัดวะ ได้ปะไม่ได้ เอาหมึกสุดน่าเกลียดนั่นออกไปเลยนะ ฉันจะบอกให้ว่าฉันเกลียดหมึก อ้าวโอเคฉันรักหมึกก็ได้ อืม ยังไงวะ อ้าย อ้าว ผมจะต้องลากมันไปเอ้า จะง่ายก็ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เออ อ๋อตัดไม่ได้ ตื้อติงติงตุงติง เขีย เออ อย่างนี้แล้วกัน เอออย่างแรกเลยคือเราต้องทำอย่างนี้แล้วก็เอาหนวดหมึกนั้นออกไป ใช่ เขี่ย เออแล้วก็เอาสีฟ้ามาตรงนี้แล้วนี้มาเชื่อมตรงนี้ เอาไม่ได้ ก็เชื่อมอย่างนี้ ก็เอาสีแดงมาเชื่อมตรงนี้แล้วก็เอานี้มาเชื่อมนี้ อ่า แล้ว เอาเชื่อมตรงนี้ แล้วอันนี้มันจะไปเชื่อมกับอันนู้นยังไงอะ แล้วก็ต้องไปเชื่อมกับอันนู้นอีกโอ้ย โอ้ยปวดหัว ปวดหัวเลยปวดหัวเลย จะยินสิเชื่อมกับตรงนี้ ทำไมนี้ไม่ได้อะ เอาเอาไปสีอื่นไม่ได้อุ้ยเอาเนี่ยเอาไอ้ เอาดวดปลาบึกไปไกลได้ไหม ตัดลองไม่เชื่อมกับตรงนั้นดูนะ แล้ว โอ้มึงเอาหนวดปลาหมึกไปไกลสักตีนดิ อันนี้วันนี้เพื่อเชื่อมกับตรงนั้น อุ้ย พาร์ทเอฟทูเลฟเปกเลยอ่ะทีเนี้ย โอ้ย ไม่ได้ ไอ้หมา พาร์ทเอฟทูเล็ก ไม่ได้ มันเชื่อมกับไอ้ตรงนี้ได้ปะ ไม่น่าได้ เชื่อมอันนี้ได้นี่ก็ไปอันนั้นปะ ไม่ใช่มันมันมัน มันไม่ใช่ เออ ได้สักที บัดโถ เออกว่าจะได้เนาะไอ้เหี้ย ใช้เวลาสักชาติหนึ่งได้อะตรงเนี้ย กดไปสิ จะมีอะไรหรือเปล่าเนาะ อันนี้ต้องมาทางนี้อยู่แล้วว่าใช่ อ๋อ โอเคแล้วอันนี้ โอ้ย โอ้ยขุดตรงนี้แน่นอน จะไปไหนไกลล่ะถูกไหมเล่า จริงไม่ควรเอารถมาตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็แทนที่เราจะไปตรงนั้นเรามาตรงนี้แทนถูกไหม นี่คือมันจะทำเหี้ยอะไรก็ได้ เออเอ๊ะต้องรดน้ำ ไม่ถึง รดน้ำ มันเหมือนแบบสั่งให้ปลูกต้นไม้เลยอ่ะ อ่า โมโหนะ โมโหนะ ออกไปแล้วหมึกโง่ แล้วก็ เยี่ยม ปั๊บแล้วก็เอามาอันนี้แล้วก็อันนี้ ว่าเนี่ยสัปดาห์มันน่าจะแบบดีวิลลี่ วิลลี่ก็อดฮิล ใช่เหรอวะไม่ใช่ แล้วก็เรา เราเราเรา เอาแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ อ่ะ แล้วก็ปรับตรงนั้น อ่ะจบละชีวิตมึง ไม่ชีวิตกูนะ แต่ชีวิตกูจะดับเหมือนกันนั่นแหละ ไป ไป ทันไรไปตรงนั้นเลย แล้วต้องไม่ผิดพลาดอะไรมันจะเลี้ยวมาตรงนี้ เอ้า ไป แล้วก็จะเลี้ยวกลับมาตรงนี้เอาเอา ไป กันจบเฮแล้วจบเฮแล้วแกน่ะ จบเฮ เออจบเฮ แล้ว เอ้ามีทางให้ไป ไปดิรออะไร เออมีเลือดปะไม่มี อ่ะลงมา เกิดอะไรขึ้น ปีศาจ ปีศาจบ้า อุ๊ยอะไรเนี่ย จะทำอะไรฉัน ตีตีตีโอ๊ยอุ๊ยมันอมหมอมันอมเอ้ย แกคือตัวฉันเถอะเออโอ้โหโคตรแรง จุ๊บ จะแข็งมาตีตีเอ้ยเออ ไม่ต้องเพื่อนเราด้วยเหรอไอ้ เอาตาย โอ้ไม่เอาไม่ ไม่ยอมแน่ๆเดี๋ยวหาเลือดเลย หาเลือดหาเลือด โอ๊ยขอบคุณมาก เราขอเก็บเลือดก่อน หาเลือด โอ้โหไม่เจอเลือดเลย ถ้าไม่เจอเลือดเราจบเฮแน่ ใช่ไม่อยากจบเฮตอนนี้เฮ้ยเราปลูกต้นไม้นี่อาจจะมีสิทธิ์ได้เลือดอยู่ได้ เออได้ โอเคมีไหมอ่ะ มีไหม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  มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมมีไหมอ่ะ เนี่ยอุ๊ย ใช่ถ้าถ้าเราไปห้องอื่นอาจจะมีเลือด เราไปห้องอื่นแน่นอน หาเลือดหาเลือดหาเลือด ทีนี้ไม่มีอะไร เผาเฉยๆมันจะเผาเราตายด้วยไม่ใช่อะไร หาเลือดหาเลือด หาเลือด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  หาเลือด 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 หาเลือดโอ้โหเลือด เอ้ยโต อ๊อก ผิดผิดผิดแล้วผิดแล้วเอาผิดเอา what the เอ้ยเขาติ๊กตอกไม่ได้นะ กลับก่อน กลับก่อนขอโทษด้วย ขออภัยขออภัย โอ้ย ชึบกลับอืม มันจะมาเลย มันจะไม่มีเลื่อนให้เราจริงอ่ะ ถ้าไม่มีคือแย่ แย่ แย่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  เอาอ่ะ ข้าไม่มีทางเลือก นอกจากข้าพวกแก เอาเลือดมาให้ข้า โอ้ยใช่มีหัวกะโหลก เดี๋ยว ขอหน่อย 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 จุ๊บ ขอหน่อยขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย เร็วเร็วเร็ว เร็ว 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 เฮ้ย ไม่เลือด มีไหมมีไหม ต้องมีสิ เฮ้ยใช่ไอ้หนูน่ะ เอ้ยครบแล้วไป ข้าพร้อมแล้วข้าพร้อมแล้ว ข้าพร้อมแล้ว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  พร้อมที่จะไปลุยต่อแล้ว นี่แหละคือข้าพร้อมแล้วข้าพร้อมแล้วข้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเวลาไป ลุย วู้ อย่าให้พวกนี้จับได้ แฟนน่ะเนอ ตายอุ้ยกัดไม่เป็นไร อู้ มาแล้วครับผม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 แล้ว ครับผมแล้ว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  ครับผมแล้ว ครับผมแล้ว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  ครับผมแล้ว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  ไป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  น้ำมันลงมาแล้วไปตีมัน ตีมัน เพื่ออะไรอ่ะเฮ้ยนั่นจำไม่ได้ได้ไงวะความจำเสื่อมแล้ว อุ๊ย มันมาโจมตีเราจากด้านบนโอ๊ย ทันโบไม่ได้เอ้ย แต่ไปอีกหนึ่งแล้วก็ดี ดีดีเอ้ยอะไร ไอ้นี่ ไอ้นี่ออกไปออกไปออกไป โอ้เฮ้ย เสียงอะไร เสียงเสียงขุดเจาะเอ้ยจะบอกนะว่า รอดแล้วเว้ย รอดแล้ว รอดแล้ว เสียเวลาไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงหกหกนาทีสี่ห้าวิเอ้ยหนึ่งชั่วโมงสิบหกสิบหกนาทีสิบห้าวิ The end อ่าจบแล้ว end credit แล้วเจอกันคลิปหน้า